ค่ะพบกับช่องโกโฮมกันอีกนะคะ และในวันนี้จะมาพาทัวร์บ้านค่ะ นะคะ เริ่มจากที่หนึ่งเลยนะคะ ไปดูกัน นี่เนาะ นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะ
คุณแม่ไปเข้าห้องน้ำ
ของเต็มโต๊ะเลย
ขอให้รถเลย
ของเต็มโต๊ะเลยนะคะ มาค่ะ อันที่สองค่ะนี่นะคะ ก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้า ที่นอนค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นของเล่นค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกตู้เสื้อผ้า
เด็กอยู่ที่ไหน
นะคะ การทัวร์บ้านของเราเสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ แชร์กันเยอะๆนะ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย